Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆก็อยู่กับผมทาโร่นะครับ ในตาเนี้ยได้เล่นเป็น Nakroth ในตำแหน่ง jungle นะ แล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างจะนำฝั่งตรงข้ามนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะว่าเวลาที่เกมนำเนี่ยเราควรทำอะไรแล้วก็เล่นยังไงให้เกมแบบมันนำไปจนจบเกมได้เลยนะครับ แบบว่าไม่มีแบบพลิกเกมอะไรอย่างนี้นะ ก็ เกม อาร์ วี เนี่ยมันแปลกอย่างหนึ่งนะครับ คือมันไม่แปลกหรอกจริงๆมันก็เป็นแทบทุกเกมนะครับเวลาที่เราเงินนำมากๆเนี่ย แล้วเราไปพลาดสักหนึ่ง fight นะครับ แบบเป็น fight ใหญ่เงี้ยเราไปพลาดกันห้าคน แล้วแบบฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้สวนคืนมานะ ผมบอกเลยว่าเกมจบได้เลยนะครับ แบบจากที่เราเกมนำกลายเป็นเกมตามได้แบบใน fight เดียวนะ เพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยนะครับ ก็สำหรับ Nakroth นะ เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นกันก่อนนะ Nakroth เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำเกมได้ไวนะครับ เวลาที่เกมนำเนี่ยการเดินเกมเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องแบบคอยสังเกตนะว่าเออเวลาที่เขาเล่นเนี่ยหรือไปติดตามใครนะครับ แล้วก็ดูเขานะว่าเออเวลาที่เกมนำเนี่ยเขาเล่นยังไงนะ เวลาที่เกมตามเขาเล่นยังไงนะ เพราะว่ารูปแบบการเล่นมันไม่เหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ทีมเราเนี่ยได้ first blood แรกมาก่อนครับ ต้องบอกว่ามวยเนี่ยเป็นตัวละครที่เดินต้นเกมได้ดีมากนะ มันเป็นตัวละครที่ต้นเกมค่อนข้างเก่งเลยครับ แต่ว่ามันจะไปอ่อนช่วง late game นะ แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นทีม fight เก่งมากครับ มีคิกซี่ มี มูราดนะ มีไฮยาเตะนะครับ แล้วก็ รูปแบบการ draft ตัวทั้งสองทีมเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าใครได้เปิดก่อนนะ คือหมายถึงว่าใครได้ snowball ก่อน คนนั้นโกงนะครับ เพราะว่าตัวละคร draft มาต้นเกมมาพอกันนะตอนนี้แลนเล่นข้างสวยครับ แต่ว่า คำนวณ damage ไม่ดีนะ ไฮยาเตะเลยรอดออกไปได้ แล้วเหมือนคีร่านี่ผมยังหายตัวใน map อยู่นะ คีร่านี่พยายามจะหาคนเล่นอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยกหลอกไปทิ้งนะ ฝั่งข้ามเนี่ยเสีย flicker ไปนะครับ แล้วก็จังหวะนี้เรามาลาดมังกรได้ อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนเลยครับ คือพอลาดมังกรได้เนี่ยทำให้ทีมเราเนี่ยมี damage แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ย จะเสียโมเมนตัมไปครับทำให้โดนยัดกันไปนะจังหวะนี้ผมมาดักเงาครับ น่าจะกลับมานะ โอเคกลับมาครับ แต่ว่า โอ้โหพลาดไปนิดนึงนะ แต่ก็ยังโอเคอยู่ครับ โอ้โหเขาสไลด์ออกไปได้นะครับ แล้วเขากลับมานะโหยังกดสองหลบได้นะ ถือว่าพิ้วอยู่นะมูราด ก็ rank ประมาณนี้ก็ค่อนข้างจะเล่นกันเป็นหมดแล้วครับมีความผิวมีความแบบอ่านเกมกันค่อนข้างเป็นแล้วนะ แล้วตอนนี้เราเลือดน้อยนะแต่ว่าตัว Nakroth เนี่ยส่วนมากก็เอา rune ดูดเลือดกันมาด้วยนะครับก็ทำให้เราสามารถเนี่ยฟาร์มเด้งเลือดกลับมาได้นะ ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ ส่วนตัวผมเล่นนะผมเล่นไม่ออกรองเท้านะครับแปลกไหมคนเล่น Nakroth ไม่ทราบมากแต่เล่นไม่ออกรองเท้าผมรู้สึกว่าเล่นไม่ออกรองเท้ามันแรงแบบแรงสะใจอะ่ะแล้วก็ตัวมันไม่ค่อยพึ่งรองเท้าเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดฝั่งข้ามซีซีเยอะก็อาจจะออกรองเท้ากันซีซีนะครับ แต่ก็นั่นแหละผมถนัดสายแบบไม่ออกรองเท้าอ่ะ แบบ damage สุดไปเลยนะ ก็ตอนนี้เกมยังถือว่าทรงๆนะครับแต่ว่าเราอ่ะเหนือกว่าฝั่งข้ามนิดนึงแล้วฝั่งข้ามเนี่ยอาจจะเดินเกมยากขึ้นนิดนึงครับ อันนี้เป็นการกด solo rank นะอืม เราจะให้ดูว่าแบบเออเดินเกมยังไงแล้วก็ถ้าเกิดแบบช็อตไหนเราควรทำหรือว่าช็อตไหนเราควรไปแยกดันเลนนะครับเพราะว่า Nakroth เนี่ยมันเล่นได้หลากหลายมากๆนะแล้ว โหดีนะเขาเช็คเจอนะครับแล้วเหมือนตัวนี้หลุดมายังไงเนี่ย แล้วแรดว่าไงเพื่อนได้ไหมแรดฟิกไถไปเลยครับก็ดักคิกซี่แล้วเก็บคิกซี่มาได้นะโลมไม่มาเดินกับ mage นะครับทีมตรงข้ามเนี่ยทำให้ mage เขาเนี่ยที่เป็นตัวขาตายเนี่ยไม่สามารถเดินเกมได้นะ ตอนนี้เกมเขาเนี่ยไม่สามารถเดินได้เลยครับโดนปิดตายเลยนะ เรียกได้ว่าแรดคุมตรงกลางคนเดียวอยู่เลยครับ ตอนนี้ผมก็ จะแวะมาเล่นด้านบนนิดนึง แต่เหมือนจะไม่มีอะไรนะก็เลยตัดสินใจไปแท็กเลนเลยครับ แล้วฝั่งตรงข้ามปล่อยป้อมแบบนี้เดินไปไหนกันไม่รู้นะแล้วไฮยาเตะรำจะพยายามจะเคลียร์ป้อมครับผมโดนฝังนะเลยออกมาก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่ให้เพื่อนโดนฝังไปด้วยนะ แล้วเทลเราซอยอยู่แล้วเข้ามาปิดค่อนข้างสวยครับผลักมาสวยมากนะจังหวะนี้เข้ามาเติม damage กันได้ดีครับ พิกซี่เนี่ยต้องเอาตัวเองออกไปนะแต่ก็ไม่รอดครับสุดท้ายช็อตนี้เป็นช็อตที่ทำให้เราได้ snowball แบบ snowball จริงๆแล้วนะ คือตอนนี้กลายเป็นเกมนำแบบขาดเลยครับตอนแรกอ่ะเขายังมีโอกาสพลิกได้ได้อยู่นะ แล้วจังหวะนี้ผมก็ต้อง ulti นะที่ ulti ช็อตนี้เลยเพราะว่าอย่างที่เห็นนะก่อนเข้าพุ่มเนี่ยมีบอลดัมนะครับการที่ ผมเนี่ย ulti เพื่อที่จะแบบ ทำให้บอลดัมเนี่ยชะงักเนาะตอนแรกเขาอาจจะแบบผมพุ่งเข้าไปอย่างเงี้ยเขาอาจจะรอ skill หนึ่งงัดเราใช่ไหมแต่พอทีนี้เรากด ulti ทำให้เขาเสียจังหวะนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยออกมาได้แบบไม่โดนงัดนะ ก็เป็นก็เป็นเรียกว่าเหลี่ยมเป็นเชิงกันแล้วกันเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรกันอะ <laughs> โอเคครับแรดมาเช็คพุ่มให้นะ ตอนนี้แรดเล่นดีนะครับ แบบว่าทำเกมได้ค่อนข้างดีนะส่วนตัวเราเนี่ยก็มาแบบต่อเล็กต่อน้อยนะครับแล้วก็แท็ก wave แล้วก็ไปฟาร์มนะตอนนี้ที่ผมยังไม่เข้าไปฟาร์มเพราะว่าอ่า wave เนี่ย wave ฟาร์มเรายังไม่เกิดนะก็เลยมาหาทำนะแวะมาดักนิดนึงครับเราดู timing อยู่นะ เห็นไหม เจ็ดนาทีไอ้เจ็ดวิห้าวิละผมกลับมาแล้วนะเพราะว่าเพราะว่าฟ้าเราจะเกิดแล้วนะครับดักไปก็ไม่ได้อะไรนะดักนานกว่านี้ก็กลัวจะเสียประโยชน์นะครับ ต้องพยายามตัดสินใจให้ดีนะเออเวลาที่เกมนำการบวกอย่างเดียวมันไม่ได้ทำให้ชนะนะครับพยายามหาเงินนะพยายามหาเงินแล้วจบเกมได้ใน timing ที่มันควรจบนะครับถ้าจบไม่ได้แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีโอกาสได้ play มีโอกาสได้เล่นก็อาจจะพลิกเกมได้นะ ตอนนี้ก็ฟาร์ม buff แดงไปครับ เดี๋ยว late late game เนี่ยอาจจะปล่อยแดงให้เทลนะแต่ต้นเกมเรายังต้องใช้อยู่นะครับจากนี้เพื่อนไปเล่นตรงกลางแล้วเห็นไหมตัวผมทำอะไรครับตัวผม split ล่างต่อนะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ตรงกลางสองอ่ะคีร่าตายหนึ่งเนาะ บอด้ามนี่ติดอยู่ด้านในครับเต็มที่เนี่ยมีลงมาน่าจะสองตัวนะ โอกาสไปไม่ได้นะเพราะงั้นเนี่ยเราจะยืนรอก่อนครับ อ่ายืนรอแถวนี้ก่อนนะไม่มีใครมาก็ตีป้อมครับ แล้วก็ไล่ต่อไปนะตัวเราพิ้วอยู่แล้วนะ คิกซี่มา น่าจะทำอะไรเราไม่ได้นะครับจังหวะนี้ก็พยายามจะล้อหลอกกับคิกซี่อยู่นะ ก็ต้องกล้าเล่นนิดนึงนะครับพยายามกดดัน map กดดันให้ฝั่งข้ามเล่นยากขึ้นหน่อยนึงนะ แล้วเพื่อนเรารอเล่นจังหวะนี้งัดต่อเลยครับเรียบร้อยนะเก็บมูรามาได้แล้วเพื่อนเราเนี่ยโหโหเอาเรื่องว่ะ ทีมเราได้ kill มารัวๆเลยครับแต่ว่าเทลเนี่ยสุดท้ายก็แตกไปนะเพราะเทลยืนตรงนั้นคนเดียวนะครับผมกลับไปช่วยก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้ผมก็แบบแยกเห็นไหมผมเริ่มแบบ เริ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเล่นแบบนิดนึงแล้วก็ออกไป split lane นะครับออกไป split lane แล้วก็วนกลับเข้ามาฟาร์มนะอันนี้ก็คือ timing เกมนำนะครับเราจะเล่นแบบไม่เยอะมากแต่ก็ไม่น้อยมากนะเออไม่ใช่แบบว่าเราก็จะ split อย่างเดียวเลยนะครับเราก็ต้องไปเล่นกับเพื่อนมากเพื่อให้เกิดความได้เปรียบในจำนวนคนเนาะ อ่าเพราะว่าเราได้เปรียบในจำนวนการเงินและทีเนี้ย ถ้าเกิดเราไป fight ห้าคนการเงินเรานำกว่าเนี่ยเราก็มีโอกาสชนะนะครับสูงมากๆแต่ถ้าเกิดเราไป fight ห้าคนการเงินเท่ากันเนี่ยมันก็สูสีใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราไป fight สี่คนต่อห้าคนแต่การเงินเราตาอ่าเราเราเยอะกว่าแค่นิดหน่อยอย่างเงี้ย เพื่อเราก็มีโอกาสแพ้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องไปกดดันฝั่งข้ามเพื่อให้เกิดความได้เปรียบด้วยแล้วก็ split lane เพื่อให้ฝั่งข้ามเนี่ยต้องแยกมาเคลียร์เลน พอสมควรนะครับแบบ เราไปเคลียร์เลนสูงไว้เลนนึงอย่างเงี้ยฝั่งข้ามก็ต้องพยายามมาเคลียร์เลนหนึ่งคนถูกไหมแล้วเราก็ไปเติมเพื่อในจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแยกมาเคลียร์เลนนะครับก็จะเกิดความได้เปรียบในจำนวนคนด้วย อันนี้ก็คือรูปแบบการเล่นคร่าวๆในเกมนำนะแต่ตัวอื่นอาจจะไม่เล่นแบบนี้นะครับตัวอื่นอาจจะไปเล่นกับเพื่อนเยอะขึ้นอ่าอย่างเช่นวันเดอร์อย่างเงี้ยก็อาจจะเล่นตาม timing แล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนเยอะขึ้นไม่ได้ split lane หนักนะครับ น้องมันขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราเลือกแล้วก็ offlane ด้วยนะครับเพราะว่าหน้าที่เคลียร์ wave หลักๆก็เป็น offlane เหมือนกัน ไม่ใช่แค่ป่านะแล้วกลับมาจังหวะนี้รอดไม่รอดเรียบร้อย หมูดาดกลับเงามาก็โดนเลยครับ จังหวะนี้โอ้โหเฮ้ยโอ้โหยกก่อนแต่ว่ายังได้อยู่ครับแล้วก็ผมเก็บมาสองคิวเลยนะ เห็นไหมว่า map เราเนี่ยไม่ต่ำนะครับเห็นไหม wave ล่างเนี่ยก็ยังสูงอยู่นะครับ อ่ามีจังหวะที่ไปเล่นกับเพื่อนบ้างเพื่อกดดันป้อมเห็นไหม มันจะมีสิ่งที่เราต้องทำอยู่ครับไม่ใช่แบบว่าเราแบบเฮ้ยเกมนำก็เกมนำไงเราก็ไล่ kill ไง ไล่ kill ดันบ้างไง group fight ไงก็คือ group fight ไม่ใช่ทุกอย่างนะครับ จำไว้ว่าการ all fight ห้าคนไม่ใช่ทุกอย่างของเกมนี้นะ เนาะมันจะมี timing ที่แบบเอ้ยเราควรต้องไปห้าคนนะแล้วก็มี timing ที่แบบเฮ้ยไปทำ wave ก่อนคนนึงแล้วก็เดี๋ยวดึง fight ขึง fight ไว้ก่อนนะประมาณนั้นนะครับไม่ได้หมายความว่าเอ้ย เออคิดอะไรไม่ออกเอ้ยเอ้ยมันต้องคุ้มห้าไงเออเกมนำต้องแยกเล่น เกมนำต้องแบบ ห้าคนไม่ต้องแยกเล่นแล้วแบบไปห้าคนเลยอะไรอย่างเงี้ย แยกเล่นทำไมแยกเล่นจนแพ้อะไรเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะเราต้องดูเพื่อนด้วยนะว่าเพื่อนเนี่ย split lane อยู่ไหมเพื่อนไปทำ wave อยู่ไหม wave มันเป็นยังไงนะครับอ่าทำ wave เสร็จแล้วเนี่ย มาเล่นไหมเพื่อนแบบ ผมสมมติผมนำ wave ล่างสูงแล้วทีเนี้ยผมวิ่งขึ้นมาปิดช่วยเพื่อนประมาณนั้นนะครับรูปแบบการเล่นเนาะ ตอนนี้เราก็ ตายไปแค่สี่คนนะครับแหมงัดจังหวะผิดไปนิดนึงนะไม่งั้นมูหลานี้เรียบร้อยนะครับ คือแล้วเนี่ยพิวมากคือแบบมี flick ulti อะไรเงี้ยทำช่ำมากนะครับเพราะฉะนั้นไว้ใจได้นะ เนี่ยจังหวะเนี้ยเห็นไหม offlane เรา split lane นะสิ่งที่ผมทำก็คือมา ดูเพื่อนแล้วก็เล่นกับเพื่อนนะครับแล้วก็แวะไปตอดป้อมนิดนึงแต่ว่าตีไม่โดนไปตีโดนเอ่อไอ้นี่เฉยเลยกดตีป้อมนะแต่ว่าไปโดน creep นะครับ ไม่เป็นไรออกมาก่อนนะ offlane split lane แล้วก็ไปหาแบบรอจังหวะเล่นกับเพื่อนอ่า offlane มาเล่นกับเพื่อนเราก็ไปหาจังหวะ split lane แล้วก็มาเติมเพื่อนประมาณนั้นครับคือ Nakroth มันไวอยู่แล้วนะจังหวะนี้เพื่อนหุบตรงนั้นนะครับเพราะว่าโอ้โหเรียบร้อย ก็เทลโดนหุบนะส่วน roam เราเนี่ยทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะคือแบบช่วยได้ก็เก่งอะ่ะ เทลนี่ก็โทษครับเลยครับเพราะว่าพลาดเองนะ โอเคจังหวะนี้เราก็วนฟาร์มต่อครับฟอเรนนี่โหหนึ่งสี่อ่ะเพื่อนตึงเกิน ต้องไปช่วยนะเนี่ยแบบเนี้ยเพราะ roam เราลงไปแล้วนะครับตอนนี้ก็มาอยู่นะแล้วก็งัดไปเก็บมาได้หนึ่งครับแล้วก็ไหลต่อไปที่กิกซี่นะเก็บมาได้อีกหนึ่ง ก็ช็อตนี้น่าจะจบเกมได้เลยครับ ก็มันเป็นเกมนำเนาะเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันไม่แปลกอยู่แล้วนะครับฝั่งข้างเนี่ยพยายามจะหาโอกาสแบบเก็บเขาเรียกว่าเก็บทีมเราคืนบ้างนะแล้วก็พยายามจะตั้งเกมนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตั้งไม่ได้นะ เพราะว่าเสียทั้งด้านของ map ด้วยนะครับที่แบบ map ต่ำตลอดเนาะแล้วก็ไม่มีคน split lane เลยครับแล้วก็ไม่มีใครเกิดด้วยนะค่อนข้างเล่นยากเลย แบบนี้ก็น่าจะชนะแล้วครับ โอเค ตายตอนจบอีกแล้ว <laughs> อ่าโอเคครับ เดี๋ยวผมสรุปให้นะ เวลาที่เราเกมนำนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องคำนวณด้วยว่า เออ จังหวะไหนเราควรไปเล่นกับเพื่อน จังหวะไหนเราควรแยกดันเนาะ อันนี้ในฐานะ jungle แล้วก็ในฐานะการเล่น Nakroth นะครับ ในบางตัวอาจจะเล่นไม่เหมือนกันนะ Nakroth อ้อย แล้วก็แพนด้าเนี่ยอาจจะเล่นสไตล์นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นเนี่ยอาจจะเล่นอีกสไตล์หนึ่งเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วย ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ บ๊ายบาย